สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ถ้ำนาคาเปิดแล้ว หลังประกาศปิดหนึ่งเดือนเต็ม นักท่องเที่ยวคึกคัก ร่วมพิธีเปิดป่าเปิดเขา หลังจากที่ถ้ำนาคาประกาศปิดเมื่อ หนึ่ง พฤษภาคม ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม หกห้า ทางอุทยานแห่งชาติภูลังกาถ้ำนาคาระบุว่า การประกาศปิดครั้งนี้เป็นการประกาศปิดเพื่อปรับปรุงฟื้นฟูประจำปี อีกทั้งยังซ่อมแซมปรับปรุงเพิ่มเติมในส่วนของบันไดทางขึ้นและทางลงให้ได้มาตรฐานเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวที่พร้อมจะรองรับนักท่องเที่ยวเดินทางในช่วงเปิดอุทยาน ล่าสุดมีรายงานว่าถ้ำนาคาเขตอุทยานแห่งชาติภูลังกาฝั่งอำเภอบึงโขงหลง จังหวัดบึงกาฬ เปิดให้ท่องเที่ยวเดินทางท่องเที่ยวและเข้าชมแล้ว หลังปิดฟื้นฟูหนึ่งเดือน นักท่องเที่ยวยังมีการเดินทางมาอย่างคึกคัก นายอำเภอบึงโขงหลงเป็นประธานในพิธีสักการะ พรหมนาคราช ถ้ำนาคาเปิดแล้ว เปิดป่าเปิดเขาให้ประชาชนขึ้นไปกราบไหว้ โดยหม่อมเจ้าอุทัยกัญญาภานุพันธ์ ทรงมีศรัทธาในองค์พญานาค มีความเชื่อกลายเป็นหิน สถิตณอุทยานแห่งชาติภูลังกา จึงทรงกรุณาให้คณะพราหมณ์คณาจารย์ที่ถวายงานพิธีส่วนพระองค์ เชิญเครื่องบายศรีบวงสรวง ถวายแด่องค์พญานาค ทั้งนี้ทรงมีประสงค์ให้นายสฤษดิ์รัตนวงศ์นายอำเภอบึงโขงหลง เป็นผู้แทนองค์ในการปฏิบัติหน้าที่ประธานในพิธีสักการะพรหมนาคราชถ้ำนาคา เปิดป่าเปิดเขาให้ประชาชนกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งพร้อมรับนักท่องเที่ยว เจ็ดร้อย คนต่อวัน ผ่านแอปพลิเคชัน คิว คิว ของทางอุทยาน ส่วนเรื่องความปลอดภัยทางอุทยานมีการมีกู้ชีพกู้ภัย และการช่วยเหลือทางอากาศ พร้อมช่วยเหลือนักท่องเที่ยวอย่างเต็มที่หากมีเหตุสุดวิสัย นอกจากนี้ยังมีอาสาท่องเที่ยวที่จะคอยดูแลนักท่องเที่ยวอย่างเต็มที่ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก T-News ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ